ที่อำเภอทองผาภูมิเรานะครับว่าร่วมมา เป็นคณะกรรมการนะครับในการ ประกวด วัฒนธรรมชนเผ่านะครับการประกวดวัฒนธรรมชนเผ่านั้นนะครับ ผู้เข้าประกวดต้องแต่งกายประจำเผ่านะครับไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงมอญพม่า มงเยานะครับแต่ขึ้นมาแล้วก็มีการแนะนำตัวนะครับมีการแนะนำตัวแล้วก็
แนะนำการแสดงนะครับ มาบอกเล่าวิถีชีวิตชุมชนของตัวเองว่า
ครับ
มีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ
ดิฉันบุภา ประดับนินนะคะ ได้มาจาก สหกรณ์นิคม เทศบาลสหกรณ์นิคมค่ะ ดิฉันขอขอบคุณประธานทุกๆคนนะคะ
ครับ ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่าน กับผมเป็นตัวแทนของ ตำบลสากลนิคม สากลนิคมคำว่าสากลนิคม ครับ มีชื่อ ความเป็นมาดังนี้ สหกรณ์ เป็น หน่วยงานของ ชุมชนที่นั่นแห่งหนึ่ง ชื่อสหกรณ์นิคมทองผาภูมิ และ นิคม นั้นเป็นหน่วยของราชการ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ ส่งมาเพื่อ จัดสรรที่ดินให้กับ ราษฎร ใน ตำบลสากลนิคม สมัยนั้น ชื่อ เดิมคือ บ้านดินโส นะครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นตำบลสากลนิคม เรียบร้อยแล้วนะครับคือความเป็นมาของ ตำบลสากลนิคม ผมจะเล่า ความเป็นมานะครับในตำบลสากลนิคม ซึ่ง กระผม จะเรียนให้ ท่านคณะกรรมการและพี่น้อง ที่อยู่ในที่นี้ได้ทราบดังนี้ครับ ตำบลสากลนิคม เป็นหนึ่งใน7ตำบลของอำเภอทองผาภูมิ แบ่งเป็น6หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 5,000 กว่าคน มีพื้นที่รวมกันทั้งหมด 1,150 ไร่ ได้เลื่อนฐานะ จาก องค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2500 มีพืชหลัก ได้แก่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลังถั่วเขียวงา ยางพารา มีแหล่งเงินทุนคือสหกรณ์นิคมทองผาภูมิจำกัด ให้สินเชื่อเพื่อเป็นทุน ในการประกอบอาชีพ รับฝากเงิน จัดหาสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายให้กับสมาชิก รวบรวมผลผลิตจากสมาชิก ภาษาพูด มีหลายภาค ซึ่ง ภาษาดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่คือภาษากะเหรี่ยง ครับตอนนี้ก็มีหลายภาษาคือภาษาภาคอีสาน ภาษาไทยภาคกลาง ไทยภาคเหนือ นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ที่พักผ่อนตากอากาศก็มี น้ำตก ผาสวรรค์ จุดชมวิวบ้านสวรรค์ จุดชมวิวเนินสวรรค์ ประชาชนในที่นั้น มี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานพร้อมที่จะต้อนรับท่าน ให้ ไปในสถานที่ตากอากาศและท่องเที่ยวแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีกับผมขอเรียนเชิญครับกับผม
ครับที่บอกเล่ามานะครับเป็นเหมือนบริบทนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวสหกรณ์นิคมเลยนะครับของที่สหกรณ์นิคมมี วิถีชีวิตอะไรที่มันเด่นๆหรือประเพณีอย่างเช่นอะไรนะประเพณีย่องสาวอะไรเงี้ยมันมีไหมที่สหกรณ์นิคมลองบอกเล่านะครับ ตรงเนี้ยรู้แล้วว่าสหกรณ์นิคมอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ปัจจุบันคนเข้าไปเยอะมากนะครับจนชาวสหกรณ์นิคมจะรับไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าไปซื้อที่ปลูกยางกันเยอะนะครับ เอาเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของวัฒนธรรมนะครับว่ามันมีอะไรที่จะนำเสนอแล้วก็จะเชิญเข้าไปดูอะไรนะครับเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ
ครับวิถีชีวิตของชาวตำบลสหกรณ์นิคมนะครับก็เรียนให้ทราบแต่ ตอนต้นแล้วว่า มาด้วยกันหลายภาคนะครับมีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะภาคใต้น้อยนะครับก็ วิถีชีวิตที่อยู่ร่วมกันนะอย่างมีความสุขนะครับมีความรักมีความสามัคคีปองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อเรา มีงานสิ่งใดเราจะร่วม ช่วยกันเพื่อให้งานในหมู่บ้านนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
แสงบื้อ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนารีแซ่วื้อ มาจากบ้านทุ่งนางครวนนะคะ หมู่ 6 ตำบลชะแล อำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนของเผ่าม้งนะคะ ก็ วันนี้มี ดนตรีเสียงแคนมาเสนอค่ะ เพื่อเชิญชวน ไป ขอให้ทุกท่านช่วยไป อยากเชิญชวนทุกคนไปงานปีใหม่ ซึ่งจะถึงใน ไม่ช้านี้ซึ่งเป็นวันที่ 25 ธันวาปีนี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นการแนะนำตัวแล้วก็ขอเชื้อเชิญ ไปท่องเที่ยวนะครับ
ยังมีอีกหลายๆนะครับหลายๆชนเผ่านะครับเชิญด้านบนนะครับแล้วก็แนะนำตัวนะครับ
เยียเกาเลียว
เยี่ยมไม่จริง ดิฉันนางสาวสุภาพรประโยชน์สมจิตค่ะ
ผมนายอำพล ประโยชน์สมจิต